สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับทางช่องปัญญาพระเครื่องมงคลค่ะ EP นี้เป็น EP ที่ 443 นะคะ คุณท่านกำลังรับชมใน EP ที่ 443 กันค่ะ วันนี้นะคะหนูมีพระบ้านมาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมกันนะคะ หากวันนี้คุณท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะคุณท่าน อย่างเช่นรายการที่ 1 และรายการที่ 2 นะคะ เป็นพระงานสายประกวดนะคะ คุณท่านจะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศบานใหญ่ด้านหลังนะคุณท่านเป็นพระปิดตาจัมโบ้รุ่นที่ 1 นะคะ เนื้อผงใบลานค่ะ แล้วก็รุ่นที่2นะคุณท่านเป็นเนื้อผงเกสรนะคะ ปิดให้ทันจองให้ทันนะคะ ท่านใดปิดทันจองทันรายการไหนในวันนี้นะคะ หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะท่านโดยจะเป็นหมายเลข 10 11 12 นะคะ วันนี้อยู่รับชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ รับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนของท่านเดินทางมาเป็นหลายร้อยกว่า EP แล้วนะคะ สนใจองค์ไหนโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 089-192-7153 ค่ะ ท่านใดมีไลน์สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะคุณท่าน ฝากคุณท่านกดไลค์กดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยนะคะหนูลงคลิปทุกๆวันค่ะ คุณท่านจะได้ไม่พลาดใน EP ต่อๆไปนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ มาเริ่มรับชมกันที่หมายเลข1เลยนะคะ วันนี้นะคะท่านหมายเลข1นะคะ ขอเปิดด้วยเป็นพระปิดตาจัมโบ้หลวงปู่โตะนะคะ ได้รับรางวัลที่1นะคะท่านเดี๋ยวหนูขออนุญาตนำใบประกาศออกมาให้กับคุณท่านได้ชมกันชัดๆเลยนะคะ รายการที่1นะคะท่านวันนี้นะคะ ใบประกาศนะคะท่านจะอยู่ด้านหลังนะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โตะนะคะ พิมพ์จัมโบ้1ของท่านวัดประดู่ฉิมพีกรุงเทพมหานครนะคะ ในงานเทศกาลการประกวดการอนุรักษ์พระบูชาพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์นะคะท่านได้รับรางวัลค่ะ มาพร้อมใบประกาศเลยนะคะ คุณท่านจะได้รับองค์พระนะคะ พร้อมใบประกาศเลี่ยมใส่กรอบบานใหญ่แบบนี้ให้เลยนะท่าน ใบประกาศจะอยู่ด้านหลังนะคะ ด้านหน้านะคะท่านเป็นพระปิดตาจัมโบ้หลวงปู่โตะนะคะ องค์นี้เลยนะคะท่านรับประกันนะคะท่านสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะ สวยสมกับได้รับรางวัลเลยนะคะ หมายเลข1วันนี้นะคะ ปิดตาจัมโบ้เนื้อผงใบลานรุ่นแรกค่ะ ขอแบ่งปันนะคะท่านที่ 1,500 บาทพร้อมส่งเท่านั้นเลยนะคะ 1,500 บาทเท่านั้นค่ะ ปิดให้ทันจองให้ทันนะคะ ท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะท่าน แสงไฟอาจจะสะท้อนนะคะ ต้องขออภัยคุณท่านด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามารับชมองค์พระไปพร้อมๆกันเลยนะคะ องค์นี้นะคะท่านเป็นเนื้อผงใบลานนะคะ นิ้วมือท่านชัดนะคะ คมชัดทั้ง10นิ้วเลยค่ะ ยิ่งลงกล้องยิ่งเห็นรายละเอียดผิวพระท่านชัดนะคะ เป็นองค์เปลือยเลยนะท่านยังไม่ได้เลี่ยมกรอบนะคะ องค์นี้นะคะ สวยสมกับได้รับรางวัลแน่นอนค่ะ คุณท่านดูขานะคะ ดูแขนขานะท่านสวยมากๆเลยนะคะ รายการนี้นะคะ ปิดให้ทันจองให้ทันนะคะ ท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ มาดูด้านหลังกันนะท่าน ด้านหลังองค์นี้จะเป็นหลังยันตรีค่ะ อักขระไว้ว่าหลวงปู่โตะนะคะ วัดประดู่ฉิมพีค่ะท่าน เนื้อองค์ สภาพสวยสมบูรณ์ 100% เลยนะท่าน ดูเนื้อปิ้นคราบปิ้นนะคะ องค์นี้นะคะ สวยสมบูรณ์ค่ะท่าน นี่ค่ะ เป็นเนื้อผงใบลานนะคะ นิ้วมือท่านชัดค่ะ หมายเลข1วันนี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ขอแบ่งปันที่ 1,500 บาทเท่านั้นค่ะท่าน 1,500 บาทนะคะ ได้รับใบประกาศไปเลยนะคะท่าน ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่2ค่ะ หมายเลข2วันนี้นะคะท่าน ขออนุญาตขึ้นใบประกาศให้ชมกันเลยนะคะ หมายเลข2วันนี้นะคะ เป็นพระปิดตาจัมโบ้เขาท่าน เป็นจัมโบ้ที่2นะคะ วัดประดู่ชิมพีจังหวัดกรุงเทพค่ะ ในงานนิทรรศการการประกวดการอนุรักษ์พระบูชาพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์นะคะ องค์นี้ก็สวยของท่านเป็นเนื้อผงเกสรนะคะ องค์นี้นะคะนี่ค่ะท่านเนื้อผงเกสรนะคะ เป็นปิดตาจัมโบ้รุ่นที่2นะคะ คุณท่านจะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศบานใหญ่แบบนี้เลยนะท่านใบประกาศจะอยู่ด้านหลังนะคะ ส่วนด้านหน้าจะเป็นรูปภาพหลวงปู่โตะค่ะท่าน สวยตรงตามรูปแน่นอนค่ะท่าน สมกับได้รับรางวัลนะคะ เดี๋ยวเรามาพิจารณาไปพร้อมๆกันเลยนะคะคุณท่านรายการนี้นะคะ ขออนุญาตนำออกมาจากกล่องให้กับคุณท่านได้ชมกันค่ะ รายการนี้นะท่านเป็นปิดตาจัมโบ้รุ่นที่2นะคะ นิ้วมือนิ้วเท้าท่านชัดนะคะ เนื้อผงเกสรค่ะ องค์นี้นะท่านเนื้อท่านนะคะ จะออกสีเหลืองนะคะท่าน เนื้อผงเกสรนะคะ จะออกผงเหลืองนะคะ สวยมากๆเลยของท่านใต้ฐานฝังตะกรุดไว้1ดอกนะคะ ปิดตาจัมโบ้รุ่นที่2ค่ะ เนื้อผงเกสรนะคะ ด้านหลังของท่านด้านหลังองค์นี้เป็นหลังยันดวงนะคะ อักขระไว้ว่าวัดประดู่ชิมพีนะท่านดูเนื้อปิ้นนะคะ สวย 100% ของท่าน พิจารณาไปพร้อมๆกันนะคะ ท่านใดไว้ย่อมได้ไปครอบครองค่ะองค์นี้นะคะ ปิดตาจัมโบ้ค่ะท่าน รายการนี้แบ่งปันนะคะที่ 1,500 บาทเท่านั้นค่ะ 1,500 บาทนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ขออนุญาตเก็บสักครู่นะคะท่าน ถัดมานะคะมากันที่รายการที่3ค่ะ หมายเลข3วันนี้นะคะท่าน องค์นี้นะคะเป็นพระสมเด็จจิตตรดานะคะหน้ากล่องเป็นพญาครุฑนะคะท่าน มีพญาครุฑนะคะขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะ องค์นี้นะคะสมเด็จจิตตรดาของท่านเนื้อเปียกทองทั้งองค์นะคะได้แบ่งปันมาพร้อมกล่องค่ะคุณท่านจะได้รับองค์พระพร้อมกล่องเลยนะคะ ด้านหน้าท่านจะเห็นว่าต่อโค้ดหมายเลข9นะคะทั้งสองฝั่งเลยนะคะหมายเลข9ค่ะต่อโค้ดนะคะ ท่านใดสนใจรายการนี้นะคะขอแบ่งปันที่700บาทเท่านั้นของท่าน700บาทพร้อมส่งนะคะด้านหลังมีพญาครุฑนะคะท่าน มีพญาครุฑนะคะแล้วก็ต่อโค้ดว่าวังหน้าค่ะท่าน หมายเลขโค้ดนะคะ444นะคะท่าน ท่านใดสนใจนะคะสมเด็จจิตรดาองค์นี้ขอแบ่งปันท่านเนื้อเปียกทองทั้งองค์หนาๆแบบนี้เลยนะคะพร้อมกล่องเดิมค่ะ700บาทเท่านั้นค่ะท่านหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะปิดให้ทันจองให้ทันกันค่ะ ถัดมานะคะท่านมากันที่รายการที่4ค่ะ หมายเลข4วันนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะของท่านหน้ากล่องนะคะเป็นหลังเป็นยันตรีเลยนะคะท่านอักขระไว้ชัดเจนนะคะหลวงปู่โต๊ะค่ะขออนุญาตเปิดให้ชมกันนะคะ เหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญรุ่นแรกพระครูวิริยกิติหรือหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะเป็นเหรียญนะคะท่าน องค์นี้เป็นเหรียญเนื้อเปียกทองนะคะ นี่ค่ะท่านได้แบ่งปันมาพร้อมกล่องเลยนะคะสวยมากๆค่ะท่านใดที่ต้องการเก็บศึกษานะคะไม่ควรพลาดค่ะรายการนี้หลวงปู่โต๊ะขอแบ่งปันที่650บาทเท่านั้นเลยนะคะท่าน650บาทนะคะปิดให้ทันจองให้ทันนะคะท่านดูเหรียญนะคะจะเห็นรอยจานท่านชัดเลยนะท่านเหรียญนี้สวยนะคะ ท่านสามารถนำไปเลี่ยมใส่กรอบกันได้นะคะมีรอยจานท่านชัดค่ะ ขอแบ่งปันที่650บาทเท่านั้นเลยนะท่านเหรียญหลวงปู่โต๊ะรายการนี้นะคะด้านหลังค่ะเป็นหลังยันตรีค่ะ มีรอยจานน้องท่านด้านหลังเห็นรอยจานท่านชัดเลยนะคะ รายการนี้650บาทเท่านั้นเลยนะคะปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่5ค่ะ หมายเลข5นะคะวันนี้นะคะเป็นหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะท่านหน้ากล่องนะคะเป็นยันท่านนะคะท่านเป็นรูปภาพท่านชัดเจนนะคะเหรียญพ่อคูณค่ะ เหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงลมดำค่ะท่าน รุ่นสร้างบารมีพระอาจารย์คูณปริสุทธโธนะคะเป็นเหรียญปี19ค่ะเหรียญนี้นะคะท่าน เหรียญปี19นะคะได้แบ่งปันมาพร้อมกล่องถือว่าโชคดีมากๆค่ะท่าน เหรียญท่านสวยนะคะมีรอยจานค่ะท่านใดสนใจรายการนี้วันนี้แบ่งปันนะคะ650 บาทเท่านั้นของท่าน650 บาทนะคะปิดให้ทันจองให้ทันนะคะเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะท่าน เนื้อทองแดงรมดำนะคะ เดี๋ยวท่านสังเกตนะคะมีรอยจานบนเหรียญท่านชัดเลยนะคะรอยจานค่ะ สวยมากๆเลยนะท่านรายการนี้นะคะหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะ เนื้อทองแดงรมดำนะคะท่าน วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะคะรุ่นสร้างบารมีปี19ค่ะ ท่านใดนะคะลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อคูณนะท่านอยากสะสมเหรียญท่านนะคะพิจารณาเหรียญนี้ไปพร้อมๆกันค่ะท่านใดไวย่อมได้ไปครอบครองนะคะหน้าเหรียญท่านสวยมีรอยจานนะคะแบ่งปันที่650 บาทเท่านั้นค่ะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่6ค่ะ หมายเลข6วันนี้นะท่านเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะเนื้ออันปาก้าของท่านมาพร้อมกรอบเลยนะคะคุณท่านได้เหรียญไม่พอนะคะองค์นี้เลี่ยมใส่กรอบให้เรียบร้อยแล้วค่ะท่าน เหรียญพระครูวิริยกิติหรือหลวงปู่โต๊ะนะคะเนื้ออันปาก้าค่ะหน้าเหรียญท่านสวยคมชัดนะคะ ได้ไปบูชาได้สวยๆเลยนะท่านพร้อมเลี่ยมกรอบเลยค่ะ เป็นเหรียญปี17นะคะหลังยันตรีค่ะเหรียญปี17ค่ะท่านใดสนใจรายการนี้ขอแบ่งปันที่650 บาทเท่านั้นเลยนะคะท่าน650 บาทนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่7ค่ะ หมายเลข7วันนี้นะคะท่านเป็นเหรียญหลวงพ่อจงนะคะวัดหน้าต่างนอกของท่าน จังหวัดอยุธยานะคะเหรียญพ่อจงนะคะ องค์นี้นะคะท่านมาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ หาองค์สวยๆแบบนี้ได้ยากแล้วนะท่านหลวงพ่อจงนะคะวัดหน้าต่างนอกค่ะได้เหรียญไม่พอนะคะองค์นี้เลี่ยมให้เรียบร้อยของท่านเก็บเนื้อองค์พระนะคะไม่ให้หน้าสึกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะท่านหน้าเหรียญท่านสวยเลยนะคะขอแบ่งปันที่650 บาทเท่านั้นค่ะ650 บาทของท่านด้านหลังจะเป็นหลังยันกันภัยนะคะรุ่นนี้นะคะหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกค่ะ650 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่8ค่ะ หมายเลข8วันนี้น้องท่านเป็นพระพรหมปัญโยนะคะหรือหลวงปู่ดูวัดสแกค่ะเนื้ออันปาก้านะคะองค์นี้ก็สวยไม่แพ้กันน้องท่านหน้าเหรียญท่านสวยมากค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะขอแบ่งปันที่650 บาทเท่านั้นเลยนะท่าน650 บาทนะคะปิดให้ทันจองให้ทันนะคะเหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะ พระพรหมปัญโยนะคะท่านหรือหลวงปู่ดูนะคะ เนี่ยท่านด้านหลังนะคะวัดสแกค่ะเนื้ออันปาก้านะคะ ยันอักขระท่านชัดน้องท่านมาพร้อมเลี่ยมนะคะท่านใดบูชาไปนะท่าน ขึ้นคอบูชาได้สวยๆเลยนะคะไม่ต้องนำไปเลี่ยมที่ไหนแล้วนะคะ650 บาทเท่านั้นค่ะจะส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะส่งฟรีครบทุกบ้านของท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่9ค่ะ หมายเลข9วันนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อทองมานะท่านเนื้อทองแดงนะคะ เหรียญพ่อทองมานะคะ มาพิจารณากันค่ะท่านหน้าเหรียญท่านสวยมากๆเลยนะคะคมชัดดวงตาจมูกนะท่าน หน้าไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะอยู่ในเลี่ยมของท่านขอแบ่งปันนะคะ ที่650 บาทเท่านั้นเลยนะท่านหลวงพ่อทองมานะคะท่านถาวโรนะคะ วัดสว่างท่าสีนะท่านจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะเป็นเหรียญปี18นะคะ650 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่10ค่ะ หมายเลข10วันนี้นะคะเป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยจังหวัดลำปางค่ะท่านเหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อเปียกทองนะคะท่านได้แบ่งปันมาพร้อมกล่องเดิมๆค่ะท่านถือว่าโชคดีมากเลยนะคะคุณท่านดูสภาพกล่องนะคะพระบ้านพระเก่าเก็บสะสมบนหิ้งเลยนะคะวันนี้ขอนำมาแบ่งปันให้กับคุณท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญานะคะเหรียญครูบาศรีวิชัยจังหวัดลำปางค่ะขออนุญาตเปิดให้ชมกันนะคะเหรียญนี้ท่านใดสนใจนะคะขอแบ่งปันที่550 บาทเท่านั้นค่ะท่าน550 บาทนะคะปิดให้ทันจองให้ทันนะคะ เนื้อเปียกทองนะท่านเหรียญท่านสวยเก่าเดิมเลยนะคะ550 บาทเท่านั้นค่ะ จังหวัดลำปางนะคะ ท่านใดศรัทธานะคะท่านไม่ควรพลาดเลยนะคะหาองค์สวยๆที่มาพร้อมกล่องเดิมแบบนี้ได้ยากค่ะ550 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่11ค่ะ หมายเลข11วันนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีจังหวัดกรุงเทพนะคะท่านองค์นี้ก็ได้แบ่งปันมาพร้อมกล่องนะคะท่านสภาพกล่องนะคะพระบ้านพระเก่าเก็บเลยนะคะท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะเหรียญนี้เป็นเหรียญพระครูวิริยกิติหรือหลวงปู่โตนะคะท่านอายุท่าน82 ปีนะคะพร้อมห่วงค่ะ เนื้อเปียกทองนะท่านวันนี้แบ่งปันที่550 บาทเท่านั้นเลยนะคะ550 บาทนะคะ ปี2511นะท่านด้านหลังเป็นหลังยันตรีนะคะ2511ค่ะ ขอแบ่งปันนะคะ550 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่12ค่ะหมายเลข12วันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะคะวัดสัตหีบท่าน พร้อมกล่องเดิมเลยนะท่านจะได้รับเหรียญนะคะพร้อมกล่องเดิมแบบนี้เลยนะคะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะ เหรียญพ่ออีรายการนี้ท่านใดสนใจนะคะขอแบ่งปันที่550 บาทเท่านั้นค่ะท่าน550 บาทเท่านั้นนะคะปิดให้ทันจองให้ทันนะคะท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่าน550 บาทเท่านั้นค่ะ ด้านหลังนะคะท่านยันอักขระตัวหนังสือท่านชัดนะคะในงานหล่อพระพุทธรูปนะคะ อยู่ในกล่องแบบนี้เลยนะคะ550 บาทของท่านจัดส่งฟรีครบทุกบ้านนะคะรับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะเดินทางมาเป็นหลายร้อยกว่า EP แล้วนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่13ค่ะ หมายเลข13รายการนี้เป็นพระกุนะคะท่านเนื้อชินนะคะองค์นี้เป็นพระพุทธรูปนะคะท่านชินราชนะคะอินโดจีนนะคะท่านชินราชนะคะเป็นพระกุนะคะ เนื้อชินของท่านยิ่งลงกล้องยิ่งเห็น เนื้อรายละเอียดท่านชัดนะคะ อยู่ในเลี่ยมกรอบนะคะท่านเป็นเลี่ยมกันน้ำนะคะท่านใดสนใจพระกุรายการนี้ขอแบ่งปันที่550 บาทเท่านั้นค่ะ550 บาทเท่านั้นเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะท่านรายการนี้นะคะ550 บาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่14ค่ะ หมายเลข14รายการนี้นะคะท่านเป็นชินราชใบเสมาเนื้อชินนะคะอยู่ในเลี่ยมกรอบกันน้ำอีกทีนะคะท่านนี่ค่ะสามห่วงแบบนี้เลยนะคะเลี่ยมกันน้ำค่ะเนื้อชินนะคะ ชินราชใบเสมานะคะองค์นี้นะคะพระกุ เดิมๆเลยนะท่านเนื้อท่านสวยนะคะ ท่านใดสนใจขอแบ่งปันที่550 บาทเท่านั้นค่ะ550 บาทเท่านั้นเลยนะคะจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะท่านปิดให้ทันจองให้ทันนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่15ค่ะ หมายเลข15วันนี้นะท่านเป็นขุนแผนนะคะองค์นี้เป็นพระขุนแผนหลวงปู่ทิมค่ะวัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะด้านหลังค่ะเป็นพระนาคปก2องค์นะคะแล้วก็เป็นปิดตาหลวงปู่ทิมค่ะท่าน สวยมากๆเลยนะคะท่านรายการนี้นะคะปิดให้ทันนะคะ พระขุนแผนรายการนี้ขอแบ่งปันที่600 บาทเท่านั้นค่ะท่าน600 บาทพร้อมส่งนะคะ ปิดตาหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยองเป็นพระขุนแผนพิมพ์ใหญ่ของท่านเนื้อท่านเก่าเดิมเลยนะคะคราบกรุขึ้นตามซอกองค์พระค่ะองค์นี้ได้องค์พระไม่พอท่านเลี่ยมกรอบให้เรียบร้อยแล้วนะคะขอแบ่งปันที่600 บาทพร้อมส่งค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่16ค่ะ หมายเลข16วันนี้น้องท่านเป็นมีดของขวัญนะคะปริสุทธโธน้องท่านหรือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาค่ะ เล่มนี้นะคะเป็นของหลวงพ่อคูณนะคะ ท่านใดนะคะศรัทธาสนใจน้องท่านไม่ควรพลาดเลยค่ะ หน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนเลยนะคะขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะท่าน เล่มนี้นะคะเป็นของหลวงพ่อคูณนะคะท่านสวยมากๆเลยนะคะปิดให้ทันจองให้ทันนะคะขอแบ่งปันที่650 บาทเท่านั้นค่ะ650 บาทเท่านั้นเลยนะคะเล่มนี้น้องท่าน หลวงพ่อคูณนะคะเล่มสวยๆเลยนะท่าน ปากกาหมอนะคะ นี่ของท่านมีที่แหนบนะคะ สวยมากๆค่ะขออนุญาตเปิดให้ชมกันนะคะ นี่ค่ะตรงใบมีดน้องท่านจะอักขระท่านชัดเลยนะคะว่าหลวงพ่อคูณปริสุทธโธค่ะ ท่านใดสนใจไม่ควรพลาดเลยนะคะแบ่งปันที่650 บาทเท่านั้นเลยนะคะ650 บาทค่ะปิดให้ทันจองให้ทันนะคะท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการ ขออนุญาตนะคะ มากันที่รายการที่17ค่ะ หมายเลข17วันนี้นะคะ องค์นี้เป็นพระร่วงลางปืนนะคะท่าน เนื้อชินนะคะอยู่ในเลี่ยมกรอบนะคะเก็บเนื้อองค์พระให้สภาพคงอยู่สวยงามนะคะท่านองค์นี้นะคะเป็นพระร่วงค่ะกรุสุโขทัยนะคะขอแบ่งปันที่550 บาทเท่านั้นเลยนะคะ550 บาทของท่านด้านหลังเป็นหลังเลี่ยมกันน้ำนะคะ สวยมากๆค่ะ550 บาทพระร่วงนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่18ค่ะ หมายเลข18วันนี้นะท่านเป็นเบี้ยแก้นะคะ อยู่ในเลี่ยมอีกทีนะท่านเบี้ยแก้นะคะ นี่ค่ะ ข้างหลังจะเป็นปลาตะเพียนทองกับเงินนะคะท่าน องค์นี้เป็นเบี้ยแก้ของหลวงปู่เจือนะคะ เบี้ยแก้หลวงปู่เจือค่ะท่านท่านใดสนใจขอแบ่งปันที่550 บาทเท่านั้นเลยนะท่านเบี้ยแก้หลวงปู่เจือนะคะอยู่ในเลี่ยมกันน้ำอีกทีค่ะ550 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่19ค่ะ หมายเลข19วันนี้นะคะท่าน องค์นี้นะคะเป็นพระซุ้มกอนะคะท่านเป็นพระเนื้อดินเผายอดนิยมนะคะอยู่ในชุดเบญจภาคีด้วยนะคะ สวยมากๆเลยนะท่านรายการนี้นะคะ นี่ค่ะพระซุ้มกอนะคะ มาพร้อมเลี่ยมของท่านอยู่ในชุดเบญจภาคีด้วยนะคะรายการนี้ขอแบ่งปันที่650 บาทเท่านั้นค่ะท่าน650 บาทนะคะปิดให้ทันจองให้ทันนะคะพระซุ้มกอค่ะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่20ค่ะ หมายเลข20วันนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อทบค่ะท่าน องค์นี้มาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะสวยมากๆค่ะท่าน หลวงพ่อทบนะคะ พระครูวิชิตนะคะ หรือหลวงพ่อทบค่ะมาพร้อมเลี่ยมนะคะ รายการนี้ขอแบ่งปันที่700 บาทเท่านั้นเลยนะท่าน700 บาทพร้อมส่งนะคะเหรียญหลวงพ่อทบนะคะ วัดช้างเผือกของท่าน จังหวัดเพชรบุรีนะคะเหรียญท่านสวยของท่านได้เหรียญไม่พอองค์นี้เลี่ยมกรอบขึ้นคอบูชาได้สวยๆเลยนะคะ700 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่21ค่ะ หมายเลข21รายการนี้นะท่านเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะต่อโค้ดหมายเลข1ตรงหน้าอกของท่าน ลูกประคำนะคะท่านชัดๆเลยนะคะต่อโค้ดหมายเลข1ค่ะหน้าเหรียญท่านสวยนะคะดวงตาจมูกของท่านลายเส้นตรงหน้าผากเรียงชิดติดกันเลยนะคะ หน้าไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนของท่าน องค์นี้นะคะมาพร้อมเลี่ยมค่ะท่านใดสนใจนะคะขอแบ่งปันที่700 บาทเท่านั้นเลยนะคะ หลวงปู่หมุนทิติสีโรนะคะวัดบ้านจานตำบลจานจังหวัดศรีสะเกษนะคะท่าน700 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่22ค่ะ หมายเลข22รายการนี้นะคะท่านเป็นหลวงปู่หมุนนะคะองค์นี้เป็นดวงเศรษฐีน้องท่านเป็นพระผงดวงเศรษฐีหลวงปู่หมุนนะคะขอแบ่งปันที่700 บาทเท่านั้นค่ะ700 บาทพร้อมส่งนะคะท่านมาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะ นี่ค่ะองค์สวยๆแบบนี้ไม่ควรพลาดเลยนะท่านหลวงปู่หมุนนะคะ ดวงเศรษฐีนะคะเป็นพระเนื้อผงค่ะมาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ หาองค์สวยๆแบบนี้ได้ยากท่านได้รับองค์พระไม่พอองค์นี้เลี่ยมใส่กรอบให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อำเภอวัฒนานครนะคะท่านเป็นดวงเศรษฐีเสาห้าจังหวัดศรีสะเกษนะคะหลวงปู่หมุนค่ะ700 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่23ค่ะรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะท่านขอปิดท้ายด้วยนะคะเป็นเหรียญนาคปกนะคะท่านหลวงปู่ทิมครบ8รอบนะคะพญานาคทั้งหมด7เศียรด้วยกันนะท่าน องค์นี้นะคะพระนาคปกค่ะพญานาค7เศียรนะคะเหรียญท่านสวยค่ะ พร้อมเลี่ยมเลยนะท่านขอแบ่งปันที่700 บาทเท่านั้นค่ะ700 บาทพร้อมส่งน้องท่านหลวงปู่ทิมไตรมาสนะคะเป็นเหรียญปี18ค่ะ ด้านหลังยันอักขระท่านชัดนะคะ แบ่งปันที่700 บาทเท่านั้นเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญาหากรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะคุณท่านสนใจศรัทธาอยากเช่าบูชารายการไหนนะคะให้คุณท่านแจ้งติดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยค่ะที่เบอร์ 089-192-7153 7153 089-192-7153 เบอร์โทรเดี๋ยวหนูจะเขียนไว้ให้ด้านบนอีกทีนะคะ ท่านใดมีไลน์สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้ค่ะท่าน หนูจะส่งคลิปให้คุณท่านชมในทุกๆวันนะคะ ในไลน์คุณท่านจะได้ไม่พลาดใน EP ต่อไปค่ะ หากวันนี้ท่านใดปิดทันจองทันรายการไหนนะคะ หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ปิดให้ทันจองให้ทันนะคะ โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะ รายการไหนยังอยู่หนูพร้อมปิดการขายให้ทันทีนะคะ ให้สิทธิ์ท่านที่โทรเข้ามาก่อนหรือทักไลน์มาก่อนนะคะ หนูจะดูตามเวลาค่ะท่าน พร้อมปิดการขายให้เลยนะคะ แจ้งปิดเป็นหมายเลขได้ง่ายๆค่ะท่าน สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ